เดี๋ยวให้พี่ฟุกเล่าดีกว่า
เรื่อง เศรษฐกิจเมื่อวานอย่างที่เกริ่นให้ฟังนะครับว่าเมื่อวานที่เราคุยกับกล้องด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยมันดูแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยกนง.ก็เลยลดดอกเบี้ยอีก25
อืม
basis point นะฮะ 0.25% แล้วก็ ยังคงไม่ได้ปิดตายซะทีเดียวนะครับว่าดอกเบี้ยมันจะหยุดแค่ตรงนี้แล้วนะฮะกนง.ก็ยังคิดว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยก็ยังจะเตรียมพร้อมนะฮะที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายให้แบบมันสอดรับกับเศรษฐกิจที่มันอาจจะมีdownside มากขึ้นในอนาคตนะฮะแต่เขาก็เมนออกตัวไว้นิดหนึ่งเหมือนกันว่าก็ต้อง คำนึงถึงปัจจัยความเสี่ยงด้านต่างๆด้วยนะฮะพอยที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ากนง.เนี่ยเขาไม่ค่อยอยากลดดอกเบี้ยเยอะเพราะว่าเขาคิดว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเศรษฐกิจเท่าไหร่เพราะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังช่วงที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจไทยที่มันแย่เนี่ยมันเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วนโยบายการเงินเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนโยบายการเงินมันแก้ปัญหาเชิง ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cyclical ได้เฉยๆนะฮะถ้าปัญหาเป็น
อืม
structural เนี่ยมันแก้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะลดมากนะพอลดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยให้เศรษฐกิจมันฟื้นแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อมันขึ้นมาแล้วทุกคนจะเจ็บหนักขึ้นไปอีกนะฮะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็เห็นว่าเศรษฐกิจมันโตค่อนข้างต่ำจริงๆเพราะฉะนั้นกนง.คงจะหลีกเลี่ยงการลดดอกเบี้ยไม่ได้ก็ทยอยลดมานะแล้วครั้งล่าสุดก็ลดอีก25
อืม อืม
basis point นะฮะ ผมคิดว่า sector ที่ได้ประโยชน์เสียประโยชน์เนี่ยทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วล่ะว่าคนที่มีหนี้เยอะ
อือฮึ
ก็จะได้ประโยชน์นะฮะก็ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มพลังงานที่มีหนี้เยอะๆหรือบริษัทอื่นที่มี DE สูงๆนะฮะแล้วก็รวมถึงกลุ่ม Finance ด้วยเพราะกลุ่ม Finance เนี่ยขาหนึ่งก็ไปกู้หนี้มา
อืม อา
ไปออกพันธบัตรรัฐบาลมาแล้วขาหนึ่งก็มาปล่อยต่อแต่ขาปล่อยต่อเนี่ยมันไม่อิงกับดอกเบี้ยในตลาดมันแค่แบบจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับตลาดขึ้นอยู่กับตลาดในอุตสาหกรรมนั้นๆว่าการแข่งขันเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้ประโยชน์คนที่เสียประโยชน์แน่นอนคือคนที่เป็นให้กู้เพราะฉะนั้นกลุ่มหลักก็จะเป็นกลุ่มธนาคารเนี่ยที่จะเสียประโยชน์นะครับ
อืม อืม
ก็ภาพรวมก็คงจะไม่ต่างเท่าไหร่แต่ผมอยากจะโน้ตนิดหนึ่งว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยฮะ นอกจากดอกเบี้ยที่ลดลงรอบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนมันคงกระทบรายได้เขาโดยเฉพาะรายได้จากดอกเบี้ยนะฮะเดี๋ยวอีกวัน2วันเนี่ยเขาคงจะลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พวก
อืม
M rate นะฮะ MLR MOR MRR เนี่ยตามมาซึ่งก็เป็นปกติทุกรอบเวลาแบงก์ชาติคัดดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าความต่างจากรอบนี้จากรอบอื่นในช่วงปีนี้ก็คือว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะเวลาแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเนี่ย bond yield ในประเทศเนี่ยมันลงมาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นขาหนึ่งเนี่ยแบงก์เนี่ยขาดรายได้จากดอกเบี้ยก็คือดอกเบี้ยต้องลดลงแต่อีกขาหนึ่งเนี่ยแบงก์ได้รายได้จากการลงทุนเพราะตัวเองเนี่ยถือพอร์ต government bond ไปเยอะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอดอกเบี้ยเป็นขาลงปุ๊บมูลค่าพันธบัตรรัฐบาลก็สูงขึ้น
อืม
บางส่วนเขาขายทำกำไรออกมาแล้วกำไรนั่นไป book ในเป็นรายได้แทนเพราะฉะนั้นรายได้ปีนี้ดูจะไม่รับผลกระทบเท่าไหร่แถมโตดีด้วยซึ่งภาพแบบนี้เกิดขึ้นมาตลอดเลยฮะทั้ง 1Q 2Q 3Q แต่พอ 4Q เนี่ยผมว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นละเพราะว่าถ้าดูจากรูปขวามือฮะจะเห็นว่า bond yield ในประเทศเนี่ยทุกวันนี้มันเริ่มเด้งขึ้นไปละ
อืม
มันไม่เหมือนช่วงถ้าดูจากรูปขวาซ้ายสุดนะคือตอนปีนี้ที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงอะจะเห็นว่า bond yield มันลงมาเป็นขาเดียวอะฮะปีนี้คือแบบไม่มีเทรนเลยคือไม่มีแบบความเหวี่ยงเลยคือลงมาเป็นอย่างเงี้ยขาเดียวเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเด้งขึ้นมาแล้วปกติ
อา
bond yield เนี่ยมันจะ ถึงจุดต่ำสุดก่อน policy rate มาสัก1ไตรมาส
อืม
แล้วก็รอบนี้ถึงแม้ทุกคนจะคิดว่าแบงก์ชาติอาจจะมี room ในการลดต่อเนี่ยแต่ก็คิดว่า ถ้าไม่ลดต่อก็อาจจะลดอีกสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะแบบไม่ลดแล้วนะเพราะฉะนั้น
อือฮึ
bottom มันน่าจะใกล้เต็มทนแล้วฮะเพราะฉะนั้น bond yield มันก็เลยเริ่มกระโดดขึ้นไปก่อน
อืม
สิ่งที่เกิดที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 4Q เนี่ยก็คือแบงก์เนี่ยจะโดนกดดันจากเรื่องรายได้จากดอกเบี้ยที่ลดลงซึ่งเป็นปกติแต่ว่ารายได้จากการลงทุนที่คาดว่าจะที่มันเคยมีในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่น่าจะมีละดังนั้น รายได้ของแบงก์เนี่ยจะโดนกดดันจากรายได้ที่ลดลง
อือฮึ
ไม่มีตัวช่วยนะฮะประกอบกับไตรมาส 4เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่เป็น High Season ของพวกค่าใช้จ่ายในการ ดำเนินงานต่างๆนะฮะหรืออาจจะบางแบงก์ก็อาจจะตั้งสำรองมากเป็นพิเศษในไตรมาส
อือฮึ
4 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงบไตรมาส 4 ที่ปกติมันน่าจะต่ำสุดในรอบปีอยู่แล้วเนี่ยปีนี้มันอาจจะต่ำได้มากกว่าทุกๆปีด้วยความต่างของ 4Q กับ 1Q 2Q 3Q เนี่ยมันอาจจะสูงผิดปกติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะให้เริ่มระวังนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะงบกลุ่มธนาคารที่จะเริ่มประกาศในช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้าฮะ อย่างไรก็ดีในแง่ราคาหุ้นถามว่างบมันดูน่ากลัวเนี่ยราคาหุ้นมันจะยังไงดีเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมันคงยืนได้ในระยะสั้นเพราะว่ากำไรปีนี้มันดีมากแล้วก็ทำให้ปันผลปีนี้คาดว่าจะดีมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ถือหุ้นแบงก์เนี่ยหลายคนผมว่าถือเพราะปันผล
อือฮึ ใช่
ดังนั้นตราบใดที่ยังไม่ได้ปันผลเนี่ยต่อให้งบออกมาดูจะอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยเขาก็คงยังไม่อยากขายหุ้นเพราะว่า
อือฮึ
4Q let's say ว่างบ 4Q จะออกในช่วงกลางเดือนมกราแต่พอสักกลางเดือนกุมภาเนี่ยปันผลมันจะเริ่มประกาศแล้วเพราะฉะนั้นคนแบบถือมาทั้งปีแล้วรออีกเดือนเดียวเขาอาจจะบางคนอาจจะรอเพราะฉะนั้นงบเนี่ย
อืม อือฮึ
มันอาจจะทำให้หุ้นมันลงได้บ้างแต่ว่าผมคิดว่าคงลงไม่ได้เยอะเท่าไหร่อาจจะลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นพอปันผลมันถูกจ่ายเดือนเมษายนเนี่ย
อืม อือฮึ
ผมว่าเขาเนี่ยหุ้นแบงก์เนี่ยจะลงเยอะ
อา
สมมติ XD 10 บาทอย่าง SCB เงี้ยอาจจะ XD แบบ เกือบ8 บาทสมมติ
อืม
หุ้นมันอาจจะลงมาแบบได้10บาทอะไรเงี้ยเพราะว่า
อือฮึ
earnings ปีหน้าเนี่ยกำไรปีหน้าเนี่ยมันน่าจะแย่ลงเพราะฉะนั้นปันผลปีหน้าก็อาจจะแย่ลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยมันควรต้องปรับลดลงเพื่อให้ yield เนี่ยมันเท่าเดิม
อา
เพราะฉะนั้นถ้าปีหน้ากำไรหายไป 10% นะฮะแบงก์ใหญ่หลายๆแบงก์เนี่ยก็อาจจะเดาได้ว่าปันผลก็อาจจะหายไป 10% เหมือนกันดังนั้นราคาหุ้นก็ควรจะลงสัก 10% เพื่อให้ yield เนี่ยมันเท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดู ในแง่ถ้าเป็นกองทุนหรือแบบฝรั่งเนี่ยผมคงจะแนะนำว่าอาจจะเริ่มทยอยทยอยขาย
อือฮึ
ในหุ้นที่คิดว่าปีหน้าเนี่ย earning จะลงเยอะนะฮะแต่ว่าในแง่รายย่อยเนี่ยผมว่าถือรอจังหวะก็ได้เพราะว่ามันเวลาจะขายเนี่ยบางทีมันขายวันเดียวก็จบแล้วไม่ต้องใช้เวลานานนะฮะก็ถือรอไปก่อนแล้วถ้าเกิดงบออกมาไม่ค่อยดีก็อาจจะขายทิ้งแล้วก็ค่อยไป
อือฮึ อืม
รอซื้อใหม่หลังปันผลออกนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ปันผลขนาดนั้นนะฮะหรือแบบปันผลแล้วเสียภาษีหรืออะไรเงี้ยก็ลอง
อืม
manage อย่างนั้นดูเพราะขาย capital gain มันอาจจะไม่เสียภาษีสำหรับรายย่อยนะฮะ
อือๆๆ
หรืออีกแนวหนึ่งก็คือพยายามสวิชไปหาหุ้นที่เราคิดว่าปันผลไม่โดนแน่ๆนะฮะซึ่งหุ้นที่ผมคิดว่าปันผลปีหน้าเนี่ยน่าจะเท่าเดิมกับปีนี้นะฮะมีอยู่ 3 ตัวตัวแรกก็คือ KTB ผมว่าเขาอาจจะมีรายได้อื่นมาทดแทน เช่น รวมถึงหุ้นการบินไทยที่เขาถืออยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะเห็นrevaluation
อืม
ในปีหน้า เพราะฉะนั้นกำไรอาจจะไม่หายมากแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ payout เนี่ยเขาจ่ายแค่ 50 เพราะฉะนั้นต่อให้
อือฮึ
earning ลดลงไปสัก 20%สมมตินะ แต่เขาก็ขึ้น payout ได้ 20%เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปันผลก็คงจะแบบไม่ได้โดนกระทบมากนักนะฮะ
อืม
ซึ่งเช่นเดียวกับ BBL ฮะ BBL ก็เป็นอีกหนึ่งแบงค์ที่ผมคิดว่าปันผลคงไม่ได้ต่างจากปีนี้
อือฮึ
เพราะว่าเขาจ่าย payout น้อย แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะ maintain dividend per share มันเท่าเดิมตลอดเวลา ต่อให้กำไรไม่ดีขนาดไหน แต่ปันผลถ้าเขาจ่าย 6 บาทเขาก็จ่าย 6 บาท เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่รับผลกระทบเยอะในแง่ปันผลก็คือ BBL
อืม
ตัวสุดท้ายผมว่า TTB ก็เป็นอีกตัวที่น่าจะ maintain ปันผลได้นะฮะ สิ่งที่เขาทำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเอา กำไร พิเศษที่ได้จากสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยไปตั้งสำรองพิเศษแล้วเก็บไว้ถ้าปีหน้าเนี่ยก็มีโอกาสจะลดสำรองลงได้บ้างนะฮะแล้วประกอบกับเขาเนี่ยซื้อหุ้นคืนตลอดเวลา
อือฮึ
และผมเดาว่าไอ้หุ้นคืนนี้เขาซื้อเนี่ยเขาจะ write off ไปเลย cancel ทิ้งไปนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนแชร์ก็ลดลง
อืม
amount ในการจ่ายปันผลของบริษัทอาจจะเท่าเดิม แต่ว่า dividend per share เนี่ยมันอาจจะแบบ เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าจำนวนหุ้นมันหายไปนะฮะปีนี้เขาซื้อหุ้นคืนไปแล้ว2%กว่านะฮะปีหน้าก็เพิ่งประกาศเมื่อวานที่เราคุยกันว่าจะซื้อหุ้นคืนอีก
อืม
4%กว่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยให้ปันผลในระยะสั้นๆเนี่ยมันน่าจะยัง maintain อยู่ได้นะฮะตอนนี้สมมติ
อืม
let's say ว่าถ้าเขาซื้อได้ ปีหน้าอย่างที่เขาคาดหุ้นที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น 7%กว่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากำไรปีหน้าลง 7%เนี่ยก็ปันผลก็จะเท่าเดิมฮะไม่น่ามี impact เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
3 ตัวนี้ในแง่ปันผลเนี่ยผมว่าน่าจะโอเค หุ้นที่เราชอบมากที่สุด 2 ตัวใน sector ก็คือ KTB กับ TTB ฮะ
อือฮึ